สวัสดีอีกรอบนะครับกับผม MR DAM ดำรงฤทธิ์นะครับ เทรดค่าเงินดิจิตอลไบนารี่นะครับ เข้ามาออเดอร์นี้นะครับอยากจะทำการปิด job ในช่วงเช้านี้เลยนะครับ ก็ ขอทำคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับให้เรียบร้อยนะครับในวันนี้นะครับ ก็ คลิปนี้ก็กำไรไปนะครับ30 ดอลลาร์ นะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ รออีก 10 ดอลลาร์นะครับ ก็จะจบงานของวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะครับขอ สั้นๆเท่านี้ไว้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอมาวิเคราะห์ก่อนนะครับ ขอวิเคราะห์ คลิปนี้นะครับคือใช้คู่เงินของ AUD CAD นะครับก็เทรนเป็นขาลงชัดเจนนะครับ ลงมาถึงระดับ 0.27985 นะครับ แล้วก็มีแรงซื้อเข้าไปค่อนข้างจะหนักหน่วงเลยทีเดียวนะครับ ผมก็ ทำออเดอร์ไป 3 ออเดอร์ในไม้เดียวนะครับ แต่ท้ายที่สุดก็ชนะตลาดไป ด้วยเทรนขาลงนะครับ มีแรงขายเข้ามานะครับ พอสมควรก็เลยชนะตลาดไปนะครับ ทำกำไรไปทั้งหมดนะครับของเช้าวันนี้ 30 ดอลลาร์นะครับ ประมาณนั้นนะครับ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ